J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทาง Online กัน
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียน Let's go กันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หนังสือที่เราใช้เรียนนะคะคือ หนึ่ง หนังสือเรียน Let's go นะคะ Student Book นะคะ จะเป็นเล่มสีแดงแล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะเขาเรียกว่าเล่มหนังสือเรียน แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะคือ workbook นะคะ workbook แปลว่าแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดให้ลูกๆเตรียมขึ้นมาด้วยนะคะ วันนี้เราไม่ใช้สมุดนะคะ เราจะใช้แค่หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดใช้แค่สองเล่มนี้เท่านั้น นี่นะคะ ใช้แค่สองเล่มนี้แล้วก็เตรียมดินสอยางลบให้พร้อมนะคะสำหรับคนที่เตรียมแล้วนะคะ ให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่ หกสิบสอง เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อน ในหน้าที่ หกสิบสอง หน้านี้นะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด แปด คำนะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด แปด คำ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อน เดี๋ยวอ่านก่อนหนึ่งรอบ เดี๋ยวรอบต่อไปรอบที่สอง คุณครูจะให้ลูกๆฟังไฟล์เสียงนะคะ แล้วออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะ chicken two fish three pizza four bed นะคะ bread แล้วก็ห้านะคะ rice หมายเลขหก milk หมายเลขเจ็ดค่ะ cake หมายเลขแปด ice cream นะคะ มีทั้งหมด แปด คำ chicken แปลว่าไก่นะคะ fish ปลา pizza พิซซ่านะคะ bread ขนมปัง rice แปลว่าข้าวนะคะ milk แปลว่านมนะคะ cake แปลว่าขนมเค้ก แล้วก็สุดท้ายนะคะ ice cream แปลว่าไอศครีมนะคะ มีทั้งหมด แปด คำ เดี๋ยวเราไปลองฟังไฟล์เสียงกันดูนะคะว่าเขาออกเสียงยังไงให้ลูกๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
Page sixty-two. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Chicken.
Chicken ไก่
Number two.
Fish.
Fish
Number three.
Pizza.
Pizza
Number four.
Bread.
Bread
Number five.
Rice.
Rice
Number six.
Milk.
Milk
Number seven.
Cake.
Cake
Number eight.
Ice cream.
Ice cream นะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์เนาะ คำศัพท์ที่เราเรียนผ่านไปแล้วครูฝนก็จะทบทวนเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะลูกๆดูต่อข้างล่างเนาะ ก็หน้าห้าหน้าหกสิบสองเหมือนเดิมก็จะเป็นเรื่อง I want แล้วก็ I don't want นะคะ แปลว่าต้องการนะคะ ซึ่งครูฝนเคยสอนนักเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วใช่ไหมคะว่าต้องการนะคะ เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ต้องการนะคะ เราจะพูดว่า I want นะคะ แปลว่าฉันต้องการนะคะ เราต้องการอะไรเราก็สามารถพูดว่า I want เช่นครูฝนต้องการ chicken ใช่ไหมคะ หมายเลขหนึ่ง I want chicken I don't want fish นะคะ I don't นะคะ แปลว่า do บวกกับ not นะคะ do not นี่แหละค่ะ เราพูดว่า don't นะคะ แปลว่าไม่นะคะ want ก็เหมือนเดิมต้องการนะคะ ไม่ต้องการ I don't want fish I want chicken I want fish I want bread I want rice I want ice cream I want cake นะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เราจะพูดว่า I don't want chicken I don't want fish. I don't want bread. I don't want rice. I don't want ice cream. I don't want cake นะคะ ถ้าต้องการให้พูดว่า I want ถ้าไม่ต้องการให้พูด I don't want นะคะ อันนี้เรียนผ่านไปแล้ว แล้วก็เราได้ทำลงในแบบสมุดแล้วเนาะ แล้วก็ได้ทำลงในแบบฝึกหัดแล้วด้วยนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ หกสิบสาม ก็จะทบทวนในเรื่องของคำศัพท์นะคะ เป็นการฟังแล้วก็ทำตามนั่นเองนะคะ เช่นหมายเลขหนึ่งนะคะ Wash my hands. Wash my hands นะคะ แปลว่า wash เนี่ยแปลว่าล้างนะคะ hand แปลว่ามือ มือเติม s แสดงว่าล้างมือสองข้างนะคะ Wash my hands แปลว่าล้างมือนะคะ ข้อที่สองคือ eat pizza. Eat pizza แปลว่ากินพิซซ่านะคะ eat แปลว่ากินเนาะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสาม drink milk. Drink milk แปลว่าดื่มนมนะคะ สิ่งของที่เป็นน้ำต่างๆ เราจะใช้คำว่า drink นะลูกเนาะ เราจะใช้คำว่าดื่ม เราจะไม่ใช้คำว่ากินนะคะ ถ้าลูกบอกว่ากินน้ำเนี่ยแสดงว่าลูกต้องเคี้ยวหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ลูกต้องบอกว่า eat eat drink เขาไม่มีนะคะ เขามีแต่ drink นะคะ ที่แปลว่าดื่มนะ ต้องใช้ให้ถูกด้วย drink milk drink water นะคะ แปลว่าดื่ม เราจะไม่กินน้ำนะคะ เราจะไม่กินนม เราจะบอกว่าดื่มน้ำหรือว่าดื่มนมนะคะลูก ต่อไปนะคะ หมายเลขสี่ brush my teeth. Brush my teeth. Brush แปลว่าแปรงนะคะ teeth teeth เนี่ยแปลว่าฟัน my แปลว่าของฉันนะคะ แสดงว่าล้างมือแปรงฟันของใครคะ แปรงฟันของฉันนั่นเอง อันนี้ก็คือเราทำแบบฝึกหัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือจะอยู่ในหน้าที่ หกสิบสี่ นี่เลยนะคะ ดังในหน้าจอของครูฝนให้ลูกๆเปิดหนังสือตามได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้าที่ หกสิบสี่ เรื่องตัว O นะคะ O เนี่ยคือออกเสียง อ นะคะ O เนี่ยออกเสียง อ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละคำออกเสียงอย่างไรนะคะ และมีความหมายอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกัน แต่อันดับแรกเดี๋ยวครูฝนจะให้ลูกๆฟังไฟล์เสียงก่อน ตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ฝึกฟังนะคะ ว่าเขาออกเสียงยังไง ออกเสียงยังไงถึงจะถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวฟังเสร็จแล้วคุณครูจะพามาแปลความหมายกันนะคะ
Page sixty-four. Let's read. A. Listen, point, and say.
ตัวนี้นะคะ ตัว A นะ
O.
O
Ah.
O O คือสระอ
Octopus.
Octopus
Dot.
dot
Pot.
pot
Top.
top นะคะ อันนี้ก็เป็นการออกเสียงเนาะ ตัว O คือสระอนะคะ octopus dot pot top นะคะ เรามาดูความหมายกันว่า สี่คำนี้นะคะ octopus แปลว่าหมึกนะคะ หอมออึกอหมึกปลาหมึกบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ octopus คือหมึกนะคะ ข้อที่สอง dot D O T dot นะคะ แปลว่าจุดนะคะ จุดกลมๆเนี่ยค่ะ จุดนะคะ หมายเลขสามค่ะ pot P O T pot แปลว่าหม้อนะคะ แล้วก็ T O P top นะคะ แปลว่าลูกข่างนะคะ ลูกดิ่ง บางคนอาจจะเคยเล่นหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเล่นนะคะ สมัยนี้ก็น่าจะหายากแล้วนะ เนี่ยลูกข่างนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปออกเสียงข้อ B กันนะคะ Put the sounds together Put the sound together นะคะ จะเป็นการออกเสียงทางโฟนิกนะคะ จะไม่ออกเสียง D O T เอ่อ P O T แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะว่าจะออกเสียงยังไงในทางโฟนิกส์นะคะ พร้อมนะคะ
Page sixty-four.
ข้อ B นะ
Put the sounds together.
D
The
A
O T
dot.
dot the otter dot
A T pot. T A Top.
อ่า เดี๋ยวออกเสียงตามครูฝนอีกรอบหนึ่งนะคะ ออกเสียงพร้อมกันนะ The O T dot P O T pot T O P top นะคะ เขาจะออก D ก็คือ the อันนี้คือสระนะคะ O คือสระอ T ก็คือตัว T นะคะ ตัว T จะออกเสียง T P จะออกเสียง P B ก็ B นะคะ อันนี้คือการออกเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ C ก็จะเป็นการใส่เพลงเข้ามาใส่จังหวะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูนะ
Page sixty-four. C. Listen, point, and chant. The O phonics chant.
ใส่จังหวะเข้ามา พูดตามได้นะคะ
A A
Octopus
A A
pot
A A
octopus
A A
top
pot.
Top, dot, pot. Octopus on top of the pot.
อีกหนึ่งรอบค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน O
Ah, ah,
octopus
ah.
O pot O O octopus O O top pot top dot pot octopus on top of the pot.
Octopus on top of the pot. Pot, top, dot,
Dot
pot.
pot octopus on top of the pot of the pot จะพูดเร็วๆหน่อยนะ
Octopus on top of the pot. Top, dot, pot. Octopus on top of the pot.
อ่า อันนี้ก็จะเป็นการใส่จังหวะเข้ามานะคะ เอาคำศัพท์มาใส่จังหวะเพลงนะคะ ก็จะทำให้คำศัพท์เนี่ยของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยสิว่า octopus dot pot top เนี่ยแปลว่าอะไรก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่ะ octopus ออกเสียงตามครูฝนนะคะ octopus dot pot top นะคะ octopus แปลว่าหมึก dot แปลว่าจุด pot หม้อนะคะ แล้วก็ top แปลว่าลูกข่างนั่นเองนะคะอ่ะหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ลูกๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมา เล่ม workbook ของเรานะคะ workbook นะคะ คือแบบฝึกหัด ให้ลูกจ๋านะคะ เปิดไป เปิดเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ หกสิบสอง เปิดเลยค่ะ หน้าที่ หกสิบสอง หกสิบสองเนี่ยนี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ หน้าที่ หกสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการโยงเส้นจากคำศัพท์นะคะ ไปหารูปภาพคือ read and match นะคะ อ่านแล้วก็จับคู่นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ก็คือตัว O หรือสระอของเราเนี่ยแหละค่ะ อันแรกก็คือ pot นะคะ pot เนี่ยเขาบอกว่าคือหม้อนะคะ ตัวอย่างการทำคือเช่นคำแรก pot นะคะ แปลว่าหม้อ ลูกก็โยงจาก pot เนี่ยมาหาหม้อก็คือโยงตามเส้นปะได้เลย การโยงเส้นนะคะ ลูกจะใช้ดินสอเอ่อไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ในการโยงนะคะ หรือว่าจะใช้มือเปล่าโยงเลยก็ได้นะคะ ข้อที่สองนะคะเอ่อคุณครูจะอ่านให้แล้วจะให้ลูกๆลองทำเองดูก่อนนะคะ จากนั้นคุณครูค่อยจะเฉลยทีหลัง จะยังไม่ทำให้ดูนะคะ จะให้ทำเองก่อนอ่ะคุณครูจะอ่านเลยนะ ข้อที่สองนะคะคือ top top นะคะ แปลว่าอะไรเรียนแล้วนะ top ข้อที่สามนะคะ dot dot อ่ะโยงเลยนะ ได้อันไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะผิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยแล้วลูกค่อยแก้ไขนะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวลองลองดูว่าเราจะจำได้ไหมนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ octopus octopus นะคะแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะให้เวลาลูกๆทำโดยคุณครูจะนับตั้งแต่สิบจนเหลือศูนย์นะคะ เริ่มนะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าลูกๆจะทำได้ไหมนะคะ ลูกได้อยู่แล้วใช่ไหมหนึ่งข้อก็คือข้อที่เขาทำให้ใช่ไหมคะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ top top เนี่ยแปลว่าลูก ลูกอะไรคะ ลูกหมึกหรือลูกข่าง ลูกข่างนะคะ หรือว่าลูกดิ่งที่เอาไว้เป็นของเล่นนั่นเอง อีกความหมายหนึ่ง top แปลว่าด้านบนนะคะ แปลว่าด้านบน ต่อไปข้อที่สามนะคะ dot dot d o t dot หรือ the o t dot แปลว่า จุดนะคะ จุดอ่าให้ลูกๆโยง ใครโยงถูกก็ถือว่าเก่งมาก ใครผิดก็แก้ไขตามครูฝนนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ octopus เหลืออันสุดท้ายพอดีโยงได้เลยนะคะ octopus แปลว่าหมึกนะคะ octopus คือหมึก นี่ลูกก็โยงได้เลยนะคะ octopus คือหมึก เสร็จแล้วค่ะ ไหนใครถูกหมดบ้าง ถูกกันไหมคะ ถ้าถูกหมดปรบมือให้ตัวเองเก่งมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังผิดนิดๆหน่อยๆก็แก้ไขตามครูฝนได้เลยนะคะ อย่างน้อยลูกๆเก่งมากเลยที่สามารถทำด้วยตนเองได้โดยครูฝนยังไม่ทำให้ดูเลยนะคะ จากนั้นนะคะอีกหนึ่งแบบฝึกหัดก็คือด้านล่างลงมาเนาะ ก็จะเป็นการเติมคำนั่นเอง แล้วก็เอ่อวงกลมล้อมรูปภาพนะคะ ซึ่งอันนี้ครูฝนทำไว้แล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะอ่ะคุณครูขออนุญาตลบอันนี้ออกก่อนแล้วกัน แล้วจะให้ลูกๆวงกลมเอง ซึ่งคุณครูเติมให้แล้วนะคะ เขาจะให้แค่ตัวมาตัวเดียวใช่ไหมคะ คือตัวพยัญชนะหน้าสุดใช่ไหมคะ มีตัว P ตัว D อ่ะตัว B ตัว O แล้วก็ตัว T นะคะ P D O T นะคะ มาทั้งหมดสี่ตัวแล้วให้เรานำคำเนี่ยมาเติมนะคะ ซึ่งคุณครูเติมแล้ว อันแรกที่เขาให้มาคือตัว P นะคะเอ่อคำสี่คำที่เราเรียนมาที่ขึ้นต้นด้วยตัว P ก็มีตัวเดียวก็คือคำว่า pot นะคะ แปลว่าหม้อ เราก็ circle เลยค่ะ วงกลมล้อมรูปภาพนะคะ ไม่ใช่ให้วงกลมรอบตัว A หรือตัว B นะ ล้อมรูปภาพนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ dot D O T dot หรือ the O T dot นะคะ แปลว่า แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง เนี่ยเขาให้มาสองอันจะแปลว่าหม้อหรือจะแปลว่าจุดดีคะ จะแปลว่าจุดหรือหม้อหรือจะแปลว่าหม้อว่าจุด แปลว่า จุดนะคะ dot แปลว่าจุดนะคะแล้วก็ circle around dot เลยนะคะ วงกลม ล้อมรูปภาพ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม octopus octopus แปลว่าอะไรนะคะ เขาให้มาสองอย่างคือลูกข่างแล้วก็หมึก octopus แปลว่าอะไรคะ ลูกข่างหรือลูกหมึกคะ ตอบหมึกนะคะ octopus แปลว่าหมึกนั่นเองนะคะ หวังว่าจะทำได้นะนี่คุณครูย้ำบ่อยมากเลยเรื่องคำศัพท์นะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ top the t o p หรือว่า T O P นะคะ top แปลว่า แปลว่าอะไรจ๊ะ แปลว่าลูกข่างนะคะ สี่คำที่เราเรียนมาวันนี้นะคะ แปลว่าลูกข่าง เนาะ อ่ะ นี่คือแบบฝึกหัดที่เราทำวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง pot แปลว่าหม้อ นะคะ ข้อที่สอง dot แปลว่าจุด ข้อที่สามนะคะ octopus แปลว่าหมึกนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่คือ top นะคะ แปลว่าลูกข่างนะคะ ลูกๆก็ทำตามครูฝนได้เลยนะคะ สรุปง่ายๆวันนี้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้ก็คือ phonics ที่เราเรียนคือตัว O นะคะ O ออกเสียง อ นะคะ ก็จะมีคำศัพท์มาให้เรียนทั้งหมดสี่คำ ตัวแรกนะคะ pot P O T แปลว่าหม้อนะคะคำที่สองค่ะ dot D O T dot แปลว่าจุดนะคะ ข้อที่สามนะคะในหน้าจอเลยก็คือ octopus octopus นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่เนาะ top T O P นะคะ octopus แปลว่า เอ่ออ่ะ top นะคะ แปลว่าลูกข่างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษของเราในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษของครูฝนก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Goodbye see you next time
ก่อนจากกันวันนี้ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And